ริต้าแปลงโฉมเป็นสโนไวท์ น้องกวินสวมบทคนแคระอยู่เคียงข้าง คุณแม่ริต้ามักสรรหากิจกรรมทำร่วมกับน้องกวิน ในช่วงเวลาว่างเพื่อเสริมทักษะและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับครอบครัวสำหรับคุณแม่คนสวยศรีริต้า เจนเซ่น ล่าสุดศรีริต้าก็ได้ขอแปลงโฉมตัวเอง ด้วยการใส่ชุดและแต่งกายแบบฉบับของการ์ตูนชื่อดังสโนไวท์ที่เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มถอดแบบมาเป๊ะแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ เท่านั้นยังไม่พอ เจ้าตัวยังได้เนรมิตน้องกวินให้เป็นหนึ่งในคนแคระทั้ง 7 นั่งอยู่เคียงข้างด้วยความน่าเอ็นดู โดยคุณแม่ศรีริต้านั้นได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า อย่าปล่อยให้แม่ว่าง สโนไวท์ก็มา งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับ ต่างก็เข้ามากระหน่ำไลค์กันทันที กับความน่ารักน่าเอ็นดูของสองแม่ลูกคู่นี้ สมกับที่ยกให้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวขวัญใจแฟนๆ หลายคนไปเลยละจ้า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ